นี่นะคะ กับรถน้อยคู่ใจของพวกเราในทริปนี้ นะเลือกสีทองมาเลยจ้ะ เป็นไงบ้างคะ แล้วก็วิวข้างหลังค่ะ นี่นะคะ วิว วิวค่ะ วิวค่ะ ดู เฮ้ยเลิศอ่ะ ดีดีมาก เรียบร้อยค่ะ กับการ นั่งรถ เขาเรียกอะไรนะมาริโอค่ะ มาริโอรถมาริโอนะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ สนุกมาก เอาจริงๆนะ ถ้าคนจะมอง อุ้ย ดูนี่ ดูดูดู มีเขาไปดู คือเขาไปดูพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมเนี่ย ดู น่าจะดูพระอาทิตย์ตกดินแหละ นี่ค่ะ ตรงนู้นเนาะ น่าจะเห็นวิวได้ดีเลยแหละ วิวพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยกับกิจกรรมของเรานะคะ ก็เลี่ยงไม่ได้เลยกับการมาที่ ที่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าอยากได้แบบประสบการณ์เยอะๆก็ ต้องจ่ายตังค์อะเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครขยันเดินอ่ะ ก็ได้ดูนู่นนี่นั่นนะ แต่เพื่อนเราไม่ขยันเดินไง เราเดินได้นิดนึง เดินนิดนึง ขับรถนิดนึง นอนนิดนึง